สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับการรีวิวอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวงานของ Demon Slayer หรือ Kimetsu no Yaiba ดาบพิฆาตอสูร ซึ่งคราวนี้ก็เป็นงานลูกรักของผมอีกครั้งนะครับคืองาน grandista งาน grandista สำหรับดาบพิฆาตอสูรนะ เป็นตัวที่สเกลค่อนข้างใหญ่แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบว่ารายละเอียดอะโดยรวมค่อนข้างที่จะโอเคเลย ก็เราจะมาเริ่มรีวิวกันนะครับ โอเค มา เราจะมารีวิวตัวแรกนะครับ ตัวแรกก็คือคามาโดะ tanjiro นะครับ หรือว่าพระเอกของเรานั่นเอง งาน tanjiro ก็ทำออกมาค่อนข้างจะแบบว่า ผมมองว่าตัวมันแอบเล็กนะ แต่ว่าส่วนสูงของ tanjiro ก็สเกลเด็กนะเนาะร้อยห้าสิบ ปลายปลายหรือเปล่า น่าจะไม่ผิดไม่เกินร้อยเจ็ดสิบแน่นอน ซึ่งพอเป็นงาน grandista ปกติแล้ว มันจะแบบว่าความคิดผมอะมันน่าจะใหญ่กว่านี้อีกนิดนึง ก็ detail นะครับสำหรับพวกงานผมอะไรเงี้ยก็จะมีการไล่สี แต่ว่าถ้าเป็นตรงเสื้อผ้าชุดอะไรอย่างนี้ก็จะไม่ได้มีการไล่สีอะไรสำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะแบบว่า ถ้าใครอยากได้ดาบพิฆาตอสูร detail ดีๆ แล้วก็ราคาที่แบบว่าจับต้องได้อะผมแนะนำเลย ตัวนี้ราคาดียังไงก็ผมมาได้มาตัวแรกขอไม่ระบุล็อตละกัน เพราะว่าผมว่าไม่เกี่ยวกับล็อตคือได้มาแล้วตัวมันก็เอนไปข้างหน้าแบบตรงขาข้างซ้ายอะมีปัญหา ก็เลยแบบว่าซื้อใหม่เลย คือตัวนี้ต้องบอกว่าพ่อค้าหลายเจ้าก็ทำการขายราคาต่ำกว่าทุนนะครับ เพื่อทำการแบบตัดสต็อกเหมือนกัน แต่โดยรวมผมว่ามันไม่ได้ดูแย่ขนาดที่ราคาจะต่ำขนาดนั้นนะ ตัวที่ถูกสุดที่ผมได้มาก็คือ รวมส่งก็สามร้อยเลย ซึ่งสามร้อยนี่บางตัวกล่องเล็กๆเนี่ยยังยังแพงกว่าเลยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าผมเก็บงาน grandista ตั้งแต่วางจำหน่ายแค่ tanjiro แล้วก็ตอนนั้นน่ะตัวต่อไปอ่ะก็คือ zenitzu ยังประกาศ pre-order อยู่ คือคิดไปล่วงหน้าว่ามันจะเป็นเซตที่ค่อนข้างโอเค ก็เลยซื้อมาก่อน ซื้อมารอเก็บทั้งเซตนะครับ ก็ tanjiro ออกมาก็ค่อนข้างโอเคสำหรับผม ราคาก็ถือว่าใช้ได้ด้วยก็แนะนำตัวนี้ ต่อไปตัวที่สองนะครับก็จะเป็น zenitzu นะครับ ก็เป็นตัวที่ผมมองว่าผมค่อนข้าง ผิดหวังนะ แบบผมว่าหน้ามันออกแนวแบบสีซีดๆอะแล้วก็ดูง่วงๆหน้ามันจะเหมือนมังงะก็ไม่เหมือนเหมือนอนิเมะก็ไม่เหมือน ผมว่าสามตัวเนี้ยมันทำหน้าตาอิงตามอนิเมะมากกว่าแล้ว อันเนี้ยก็คือไม่เหมือนทั้งมังงะทั้งอนิเมะเลยนะในสายตาผม ก็เสื้อผ้าหน้าผมอะไรอย่างนี้ก็ พอๆกับ tanjiro ครับไม่ได้ไล่สีอะไรไม่ได้น่าเกลียดไม่ได้ติดอะไรก็มีตรงตรงหน้าที่รู้สึกซีดแล้วก็หน้าตาดูแบบไม่ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่เนาะตัวนี้ราคาก็ประมาณเท่าที่ Official ขายกันนั่นแหละก็ประมาณ ห้าร้อย หกร้อย ประมาณนี้ ในบรรดาทั้งหมดสามตัวผมมองว่าตัวนี้ผมค่อนข้างผิดหวังสุด ต้องบอกก่อนว่าสำหรับผมเท่านั้นนะไม่ได้สำหรับทุกคนก็ ประมาณนี้ ตัวสุดท้ายนะครับที่ทำมาล่าสุดก็คือ inosuke นะครับด้วยความที่ว่ามันทำเป็นหัวหมูป่าเนาะไม่ได้เห็นหน้าอะไรอันนี้ก็เลยไม่รู้ว่าถ้าเป็นหน้าของ inosuke จริงๆอ่ะมันจะออกมาเป็นยังไงบ้างแต่สำหรับหัวหมูป่าก็มองค่อนข้างแบบว่าโอเคแล้วก็งานกล้ามเนื้ออะไรนี้ก็สัดส่วนโอเคนะไม่ได้แบบว่าเป็นพวกกล้ามใหญ่เหมือนพวกดราก้อนบอลอะไรเกินไปผมมองว่าทำประมาณนี้แหละก็โอเคอาจจะต้อง ลงสีกล้ามเนื้ออีกนิดนึงเพราะว่าอันนี้ก็สิรวมๆก็จะเป็นสีแบบไม่ได้ลงอะไรมากครับก็เป็นลงสีพื้นๆไม่ได้ทำการไล่สีอะไรขนาดนั้นตัวนี้ผมค่อนข้างโอเคเหมือนกันมันปั้นออกมาแล้วค่อนข้างโดยรวมอะมันดีมันยังพอดูเหมือนในอนิเมะอยู่inosuke ก็ประมาณนี้นะครับ กลับมากันที่สามตัวนะครับก็รวมๆแล้วสามตัวเอามาตั้งกันก็สัดส่วนค่อนข้างโอเคนะแล้วก็โดยผมผมมองว่า tanjiro ทำมาดีสุดแล้วก็รองลงมาก็ inosuke แล้วก็ zenitzu เวลาตั้งก็จะมีปัญหาเรื่องไอ้ตรงดาบนะครับมันมันจะแบบว่าค่อนข้างที่แอบกินเนื้อที่เวลาวางนิดนึงเหมือนกันแบบว่ามันเวลายืนซ้อนๆกันก็จะ เนี่ย ดาบมันก็จะแบบชนๆกันเองนะครับก็เป็นงานที่ราคารวมๆอ่ะคนแบบว่าไม่ต้องจ่ายแพงมากเพราะว่าได้ตัวครบเซตสามหน่อราคาค่อนข้างโอเคก็สำหรับดาบพิฆาตอสูร grandista นี่ค่อนข้างที่จะแบบว่าเงียบเลยนะแบบด้วยความแบบดาบพิฆาตอสูรคนจะไปเล่นพวกเป็นงาน Figuarts หรือว่างานเรซินอะไรเงี้ยมากกว่าซึ่งงานดาบพิฆาตอสูรนะผมมองว่าคนจะไปเล่นพวกงานที่แบบดูแบบมีเอฟเฟกต์ดาบอะไรนิดนึงแบบพวกงานเรซินหรือว่ากลางๆก็ Figuarts Zero งานพวกนี้ก็จะแบบว่าออกแนวแบบเรียกว่าจืดได้ไหมแอบจืดอยู่เพราะว่ามันจะเป็นมันจะไม่ได้มีเอฟเฟกต์ดาบหรืออะไร ให้ดูแบบมี story เพิ่มขึ้นมาอะไรอย่างนี้พวกเรซินก็จะไปเล่นพวกแบบว่างาน จี เค Custom มากกว่าแบบคุณจ่ายประมาณแบบอ่าเกือบหมื่นคุณก็จะได้ตัวหนึ่งที่แบบว่าตัวใหญ่ องค์ประกอบสวยมีเอฟเฟกต์ อลังการหน่อยก็ประมาณนี้ครับสำหรับ grandista ก็เหมาะกับคนที่อยากลองเก็บตัวสเกลใหญ่นิดนึงแล้วก็แบบไม่อยากเสียงบเยอะครับสำหรับวันนี้ก็หมดการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับวันนี้มาเร็วไปเร็วครับพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ